ใส่ไม่เข้าอีกเหรอฮะ
คือคนหนึ่งแย่งใส่ซ้ายคนหนึ่งแย่งใส่ขวา
ไม่เข้าฮะ
เอ้ากระสอบมันเล็กไปหรือเปล่าคนนี้
ผมดูแล้วตัวผู้เล่น
เอ้า
ทำไมถึงใส่ช้ารู้แล้ว
แล้วก็ไม่จำกัดน้ำหนักผู้เข้าแข่งขัน
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น
ได้อยู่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  โอเคโอเคผ่านผ่าน เอามา มาต่อลูกมาต่ออย่าหยุดอย่าหยุดไปสู้ๆ fighting fighting เร็วเร็ว
สีส้มมาแรงแล้วสีส้มครับ
โอ้โหคนนี้ไม่มีใครสนใจเร็วมาก เอามาเร็วเร็วเร็วมาเลย มากระโดดมา ไม่เล่นฮะมีการอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ครับเราคัดมาเป็นอย่างดีนะนักกีฬามีไม่เล่นนะ
ไม่เล่น
ตอนซ้อมคนไม่เยอะขนาดนี้ครับครูบี
เอาคนนี้กลับไปเอาคนใหม่มา
เปลี่ยนตัวได้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับเพราะเป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าเพราะเป็นสีฟ้า
เปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ ดึงตึงดึงตึง อ้าวแป๊บเดียวชมพูไปหมดเลยแล้วเหรอ ชมพูนี่ส่งผู้เล่นครบป่ะเนี่ย
ขอ ดูอยู่ดูอยู่
ครบคนป่ะเนี่ย
ดูอยู่ครับดูอยู่ผมจะมองภาพรวมไกลๆฮะจะนับจำนวนอยู่ครับ คนสุดท้ายชมพูฮะสีส้มสีส้มได้ไม่ได้สีส้มสีส้มได้ไม่ได้ครับเอาละครับคนสุดท้ายครับยังไม่สุดท้ายนะสีส้ม
มาแล้ว
เราก็นึกว่าคนสุดท้ายอุตส่าห์เชียร์ซะดังเลย
เอาไปเร็วดึงตึงดึงตึง ดึงไว้ดึงตึงดึงตึง
ชมพูกระโดดไปกระสอบไหลลงไปเรื่อยๆ
อ้าวสุดท้ายแล้วสองคน
ชมพู เอาละครับสองสีครับอันดับสองอันดับสามครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม
อันดับสองอันดับสาม
ไม่ใช่วันนี้ดูหัวใจ
มงกุฎ
โอ้สู้ๆมา
มงกุฎผิดข้างฮะ
มาอย่าล้ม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 
ชักจะหมั่นไส้สีชมพูแล้วโดยเฉพาะโค้ชที่นำทีมมารับรางวัลเนี่ย
เย้ ไม่ไปแล้วเหรอ อ๋อตะกี้ไม่เล่นตอนนี้ร้องไห้
ฟ้าที่สองนะครับฟ้าที่สอง
อ๋อ ไม่ได้นะ มงกุฎหลุดเล่นต่อไม่ได้ร้องไห้ออกจากการแข่งขันเลยโอเคเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไร โอเค
ครับเด็กๆก็น่ารักน่ารักนะครับ
ชมพู ฟ้า ส้มนะคะชมพูฟ้าส้ม อ้าวประเภทต่อไป อะไรเอ่ย
มีหลายอารมณ์มีหลายอารมณ์
อะไรเอ่ยคุณหนุ่มสคริปต์เราอยู่นู่น กิ้ง
ครับที่หนึ่งมาแล้วสีชมพูบอกที่หนึ่งมาแล้ว
เหยียบลูกโป่ง
ครับสีส้มสีฟ้ามาเลยครับ ครับต่อไปครับเหยียบลูกโป่งครับ
ในวงกลมนี่เลยค่ะในวงกลมนี่เลย ส่ง
เดียวฮะ
อ่ะคือค่ะไปกันหมดเลย
ไปกันหมดตอนนี้ไปเวลาไป
เดี๋ยวพี่ตุ้มดูแลเป็นพิเศษเลยนะสำหรับนักบอลนะคะฝากด้วยนะคะ
แข่งกีฬานะ
งานหนักมากนะคะวันนี้ ทำงานอะไรวิ่งไปไหนไป
มีอะไรนะ พี่ปัญญาตอนนี้เขามีอะไรนะรู้สึกว่าเขาเดินไปเดินมาแล้วแถวนี้
มีอะไรเหรอ คุณจะถ่ายรูปใช่ไหม
เดินไปเดินหลายรอบ
ไปจะถ่ายรูป
อ๋อไปแจกสู้ รอคิวว่างพอดีคิวยังไม่ว่างเลย
นักกีฬามานี่เลยค่ะ ยังไงวงกลมเนี่ยใส่ก่อนแล้วค่อยเข้ามาในนี้ก็ได้ รักษาไว้ให้ดี ลูกโป่ง สีชมพูมาสีชมพูเดินมาลูกสีชมพูเดินมา ถ้า ใส่แล้วแตกมีสำรองไหมคุณยุ้ย
ครับ
มีค่ะ
สำหรับคณะกรรมการนะครับมีน้ำดื่มในตรงนี้พร้อมนะครับเย็นเจี๊ยบ อยู่ที่เสาธงเนี่ยนะฮะมาบริการตัวเองได้นะครับ
ช่วยใส่ด้วยนะคะ คือนักกีฬาเยอะเดี๋ยวถ้าให้กรรมการใส่กรรมการจะหน้ามืดก่อนนะคะ คุณครูในสีก็ช่วยใส่ได้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะใส่ไปแตกไปทำไว้200ลูกค่ะใส่ไปเรื่อยๆ คนที่ไม่ใช่นักกีฬาให้อยู่ที่อัฒจันทร์ของตนเองนะคะ ตอนนี้พี่เลี้ยงประจำสีและคุณครูนะคะและผู้ปกครองดูนักเรียนไม่ได้วิ่งลงมาสับสนามนะคะ นะคะคุณน้อยดูนะคะเพราะว่านักเรียนเล่นลูกโป่งตรงสแตนคุณน้อยคะคุณน้อยดูพร้อมแล้วนะคะนักกีฬานะคะ
ครับต่อไปเป็นการแข่งขันนะครับเหยียบลูกโป่งทีมชายนะครับทีมชายอยู่ในวงกลมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ในวงกลมนะคะถ้าออก